หล่อที่สุดเลยสู้ใคร
ไทยสู้ไทยไม่ได้ไทยหล่อกว่า
เดี๋ยวนะไทยเหรอ
แล้ว
แต่ว่าแฟนหนู
ไปเออ เอ
Love like yours is real. It must have been sent from up above, and I know you stay this way forever.
รัก
That
เออ มันจะออกมาเองเลยเห็นไหม ความเขินความอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย เขินจริง
Boy, I love you so. I can't find a way to let you know, but you can't be sure I'm yours
เข้ามา
Ooh, you're like the sun, chasing all the way. When you come around, you bring brighter day. You're the perfect one for me, you forever will be, and I will love you so
อันเลย
อ้าวพี่ต้นมาเป็นผู้หญิง
ดีออกไม่มันมาจากอารมณ์
อ้าวพี่ต้นมาเป็นผู้หญิง
ได้ก็
โอเคขอบคุณนักแสดงรับเชิญนะคะ
ขอบคุณสำหรับเต๋ามาก
ไม่ใช่พี่ต้นเอากันและกันมากเลยค่ะพี่เต๋า
ไม่
อย่า
ต้องติดที่เขาคนเดียว
ใช่
มา
จอยเยอะนะ
อยากเล่นละสิ
ไม่
อย่ากัดกัน
เอาใหม่เอาใหม่รักกัน
รักกัน
ดูสิ เป็นว่างไม่